มาส่งมันหมากเจ็ดพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งงัวเพิ่นนำ เป็นงัวน้อยบ่ ซื้องัวน้อยมาบ่
ครับ มีงานเบิดเลย ซึ่งสามสี่ตัว
โอ้
ตัวนั้นก็ไป
แต่เก่าเลี้ยงแบบใดซั่นแต่เก่า
ปล่อย แต่เก่าปล่อย
บัดนี้เพิ่นยากเวียก
ยากเวียก
ยากเวียกก็ขังไว้
อีวัวขาว
จักโตละทั้งเบิดนี่
เจ็ดโตครับ
เจ็ดโต โดนแล้วไปเฮาซื้อมานี่ ฮอดปีแล้วไป
บ่ครับ
มีแต่ซื้อบ่ทันได้ขายแม่นบ่
ก็ขายออกไปเนี่ยอยู่ครับ สองสามโต
ซุมขายก็มีแล้ว
แม่นครับ
ได้กำไรบ่เฮาขายบัด
ก็ได้อยู่เด้พ่อ แต่ซื้อเนี่ยมันถืกในช่วงมัน
โอ้ ช่วงมันถืกนะ มันก็ราคาเดี๋ยวมันก็เพิ่มเนาะ
ซื้อตัวละ 7-8 พันก็เลยขายตัวละ 15,000 16,000 อยู่
ซุมนี่ อันเลี้ยงเอาลูกมันบ่ซุมนี่
บ่ครับ ซุมนี้คันอ้วน คันอ้วนๆ ก็เอาออก
โอ้ ซื้อมาหลายปานใดซั่นตัวนี้
นี่ 17,000 ครับ
โอ้ 17,000 เดี๋ยวนี้มีคนให้ละไปนี่
เจ้าของเพิ่นให้ 20,000
โอ้ 20,000 โดนปานใดบัดนี่
อันนี้ 2 อาทิตย์ครับ
เล่นี่บ่
แม่นครับ
โอ้ อันกับซุมน้อยๆ อันใดมันราคาดีที่เฮาเลี้ยงมานี่ อันซุมใหญ่ๆ จังซี่กับซุมน้อยๆ จังซี่ อันใดมันได้กำไรดี
มันก็กำไรบ่หลาย คันอ้วนๆ ก็ส่ำนี้มันก็ได้กำไรเท่าตัวอยู่
เท่าใดส่ำนี่ เฮาขายได้นี่ 13,000 หรือ 12,000 บ่
แม่นครับ เขาเจ้าให้ 12,000
โอ้ ให้แล้ว 12,000 แต่ว่าเฮายังบ่ขาย
ครับ
ซื้อมาหลายปานใดบัดนี้
ซื้อมา 8,000 ครับ
โอ้ 8,000 กับ 12,000 ก็ตัวละ 4-5 พันนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้แนวกินเนี่ยบัดเฮาให้หยัง ให้กินหยังบัดนี้
ก็มีหญ้า มีเฟือง ก็มี
อ๋อ
นึ่งข้าวให้แน่ครับ
ข้าวเหนียวนี่บ่
แม่นครับ
คนใส่น้ำบ่
แม่นครับ
ให้มันจูบ
ผสมห้ำ
โอ้ ดูดจูดจูดกิน
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เลี้ยงมา บ่แม่นว่าเลี้ยงแบบเอาลูกเลี้ยง มันมีกำไรขายก็ขาย
แม่นครับ
อันใดใหญ่ๆ จังซี่ อันใดโครงสร้างมันก็มีกำไรหลายบ่ คันแบบนี้
บ่ทันได้ขายงัวใหญ่เลย เพราะมีแต่หาซื้อใส่
โอ้ ซื้อใส่
ครับ
แต่ว่าหันเลี้ยงเบิ่งแล้วคิดว่ามีกำไรอยู่
แม่น
เห็นกำไรอยู่เนาะ
ครับ ตัวงามๆ เนี่ยก็อยากซื้อมาไว้ยืนคอกนะ
บ่
แม่ใหญ่ อันนั้นก็พ่อก็ไปถ่ายเอาอยู่หลัก 7
ตัวเลขจักบาท ตัวเลขซื้อมานั่น
ตัวอยู่หลัก 7 หั่น 8,600 ครับ
โอ้ นั่นเล่นั่นบ่ เล่ขาวนั่นบ่
แม่นครับ
โอ้ มันเป็นหมื่นละตัวเดียวนี่บ่แม่นบ่
มันก็เป็นแล้วครับ
เนาะ หมื่น
มีกำไร
หมื่นกว่าแล้วเด้นั่นน่ะ เลี้ยงสิก็เร็วเลยเนาะ ดีกว่าเฮาเลี้ยงเอาลูกเลยเนาะ สถานที่บ่นี่ปล่อยแถวนี่บ่
เมียนครับ
โอ้ ยางเฮาเบิดบ่นี่
เมียนครับ เบิดเวิ้งนี่
โอ้ ยาง จักไร่ละยางนี่บัดนี้
40 ครับเวิ้งนี่
40 ไร่
ครับ
ทั้งเบิดจักไร่ยางเฮานั่น
มัน 50 ไร่
50 <laughs> กรีดจักคนบัดนี้
อันนี้ก็ให้ลูกน้องกรีดครับ
โอ้ แบ่งให้ลูกน้องนำ จะให้ลูกน้องนำ เฮาปลูกไปจักปีแล้วนี่
โอ้ย ปลูกว่ามันปี 45 หรือ 46
โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นราคายางดีบ่ โอ้
น้ำท่วมฮอดใจมันจะราคาลดดิครับ
บ่
ลง
โอ้ ฝั่งพุ้นก็แม่นนั่นบ่ ยางใหม่บ่ฝั่งนั้น
แม่นครับ ยางใหม่นี่ปลูกใหม่ได้
โอ้
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
12 13 ปี
โอ้ แต่ว่าได้ทุนมาได้เนาะ
ครับผม
โอ้ มีแต่กำไร มีแต่กรีดเอาอย่างเดียวบ่เดินบ่ ดินเฮาเลยบ่ หรือเฮามาซื้อดินนี่
บ่ อันนี้ของพ่อเฒ่าครับ
โอ้ พ่อเฒ่า
แม่น เพิ่นปันให้เป็นล็อก ล็อกแล้วเพิ่นปันให้เบิดแล้ว
เพิ่นปันให้แล้ว ละบาดนี้ก็ปลูกยาง อันนี้สิเป็นยางเก่าเนาะ
ครับ นี่ยางเก่า
มันราคาเท่าไหร่คู่มื้อนี่ยาง
ยางสดก็ 25 26 บาท
เป็นก้อนนี่บ่ ขี้ยางนี่บ่
แม่นครับนี่
โอ้ 20
26 บาท
26
ยาง 3-4 มีด
4 มีด โอ้ ยางหลายอยู่เนาะ แนวอื่นนี่เฮ็ดหยังบ่บัดแนวอื่นนี่ หลักๆ บ่มีแนวเฮ็ดบ่ หรือเฮ็ดแต่กับยาง
เฮ็ดแต่กับยางนั่นแหละพ่อ เฮ็ดแต่กับยาง
ใช่ เดี๋ยวมันขึ้นบึงกาฬเนาะ
แม่นครับ
โอ้
ก็อันนั้นว่าเพื่อปลูกมันไว้ว่าถ้าโละซุมนี่ปลูกพร้อมกันเบิดมันจังสิเป็นชุดเดียวกัน
โอ้
ก็เลยปลูกมันไว้
ปลูกมันรอ แต่ว่าซุมนี่จักปีมันจังได้โละนี่
มันก็แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเบิดหม่องเอา
โอ้ กรีดขึ้นไปเทิง กรีดขึ้นไป
แม่นครับ ฮอดง่า
พุ้นเด้อเทิงได้ไปบ่เทิงพุ้นน้อยๆ พุ้นบ่มีบ่
มีหมดครับ
โอ้
แต่ว่าต่อไม้ ต่อไม้ยาว
โอ้ ได้ใส่ไม้ยาวเอาบาดนี่
ครับ
เฮาได้ใส่ฝุ่นบ่นี่ ไอ้ปลูกยางนี่
ก็ใส่ซุปีครับ ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือกัน
โอ้ ใส่ขี้งัวหรือใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยนั่นเคมีนี่บ่
เคมีก็ใส่ครับ ขี้ไก่ก็ใส่คือกัน
โอ้ เขาคือว่าหยังซุปเปอร์ซัวมาราดเหง้า คือได้น้ำยางดีได้ราดอยู่บ่
บ่ครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่ ซุปเปอร์ซัวของบักอัน ของอันบุญมาพันดวงนั่นแหม เขาคือว่าได้หลายเพิ่มขึ้นเท่าโตเพิ่นว่า ซื้อน้ำหมักซองละจักร้อยเพิ่นว่า ซองละ 400 500 บ่ เราราดใส่เหง้า ราดใส่เหง้า ใส่เหง้าไปว่าซั่น เพิ่นเห็นเพิ่นโฆษณาดอกว่า เอาพันธุ์ว่าซั่น อยู่ทางบ้านไหนบ้านเฮาฮะ
ครับ อยู่บ้านเสื่อมครับ
บ้านเสื่อม
บ้านเสื่อม ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวย พี่น้อง มีพ่อพันธุ์เพิ่นว่ารับผสมพันธุ์ว่าซั่น พ่อพันธุ์เป็นสายใดฮึ
ไอพ่อคนนี้เป็นเพชรสยามครับของผู้ใหญ่แคท
โอ้
เป็นไอเพชรสยามนี่เป็นลูกของลุงเพชรครับเพชรสยามจะเป็นลูกซ้ายลุงเพชรตัวนี้มีซักกับเป็นลานลุงเพชรครับ
ร้านลุงเพชร
แม่นครับ
สูงเท่าไรความสูงเพิ่น
ตอนนี้155 156ครับ
เพิ่นว่า155
อายุ2 ปี 4 เดือนครับฟันน้ำนม
อายุได้2 ปีแล้วบัดนี้
แม่นครับ2 ปี 4 เดือนแควน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมอยู่
แม่เพิ่นจะเป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้แม่เป็น
สิงโตครับ
แม่เป็นเพชรอุดร
แม่นครับถือว่าเป็นสายอุทัยบวกสายเพชรอุดรครับตัวนี้
เพิ่นว่า
พันธุกรรมที่ลงตัวครับ
เนาะ
ครับ
เพิ่นว่า
คัดมาให้เกษตรกรแถวนี้ใส่แล้ว
รับผสมพันธุ์ว่าซั่นพี่น้องนำเพิ่นเฮาไปหาเพิ่นบ่หรือเฮาไปมาหาเฮานี่
ให้เพิ่นมาหาครับช่วงนี้ครับถ้าบ่มีรถก็โทรมาเดี๋ยวผมหารถให้ครับ
โอ้ เออเพิ่นว่าต้องเอาตัวแม่มาเนาะเที่ยเท่าไหร่บัดราคา
2,000 บาทประกันติดเลยครับ
เพิ่นว่า2,000 บาท
ครับ
ประกันจนติด
ครับเอาจนติดกระดูกครับ
สูงเท่าไหร่ก็คือนี่
155 56ครับ
155
2 ปี 4 เดือน ผมตัวใหญ่อยู่ซื่อนะครับผม177
บ่
มันก็เลย
โอ้แข้งขาดีมันเบิ่งทานล่างมันพี่น้องบักหนาเลย
แข้งขาใหญ่ครับ
หางดี หางพันบ่หางเพิ่นหางยาวดีบ่
หางดีครับ
โอ้หางก็ดีพี่น้องหางดีอยู่ท้ายก็ดีเนาะ
ครับ
เอออันอยากสมพันธุ์ก็เอามาโลดอยู่อันนี้เนาะ
บ้านเสื่อมครับ
บ้านเสื่อม
บ้านเสื่อมครับ
เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
095
095
551
551
6244ครับ
6244เนาะนี่พี่น้องเจ้าของฟาร์มซื้อมาจากไหนล่ะบัด
ผมชื่อนัทครับชื่อนัท
ชื่อนัทเนาะ
บางเสื่อมครับ
นัดบางเสื่อม
ฟาร์มก็ผู้พิงฟาร์มควายไทยครับ
ผู้พิงฟาร์มควายไทย
ครับผม
นี่แหละพี่น้อง